จะไปเก็บอะไรอ่ะมะละกอ
ส้มแขกส้มส้มแขก เอาเท่าแขกก่อนนะถ้าเดี๋ยวที่บ้าน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ส้มแขก
ไปไปเอาเลยครับ ได้อะไรมาครับ
ส้มแขก
อะไรนะ
แล้วขามเรียกพี่เปรี้ยว
ส้ม
ส้มแขก
ส้มแขกอ๋อ
ครับ ทางใต้เรียกส้มควาย
อะไรนะ
ส้มควาย
ฮะ
ส้มควาย
ชัดชัด
ส้มควาย
<laughs> ผมจะ
ไอ้เคยนี่เคย
เคย
เคย
เคยไหม
เคยละน้อง
เคยไหม
เอ้ย
ไม่เคยเคยไม่เคย
เคย โลโก้ โลโก้ทางใต้เรียกโลโก้
อ๋อ รอกอรอกอ
Yes.
ฮะ
ละกอ
เอาลูกใหญ่เลยเหรอ
ไปไหนอ่ะ
ลูกเล็กไปค่อยพอกิน
อ๋อละกอโอ้ยเอาแล้วเมื่อกี้อ่ะลูกเล็กไป
เล็กเกิน
โอ้ ถือมาทำไมให้เมื่อย
เอามีดครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราพบกับ
เอามีดมา
เชฟ ต้อยสิบสูบ คลิปแรกก็จะดูลนลานนิดนึง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs> ไม่คล่องไม่คล่อง
เอาโอ้พอดีเลยโอ้เอาที่ปอกมาดิ เครื่องมือไม่ไม่ครบเลยอะ
วันนี้ทำเมนูอะไรครับ
kaeng som กุ้ง
kaeng som
มะละกอครับ
kaeng som อะไรนะครับ
มะละกอครับ
kaeng som มะละกอ
อ่าเครื่องแกงใต้นะ
เอามาเก็บตรงนี้ก็ได้ได้มาบอกให้
นะ
สว่างสว่าง แต่ละมังนู้นก็ได้
ดูวุ่นวะวุ่นวายดีนะ
เอาไปตองไหมไปตอง นี่ที่มาดูโคนตรงนี้มาเดี๋ยวพ่อให้ดูโคนมา
อืม เอา
มันเนี่ย
เอามีดปอกไหม เมนูอะไรนะเอาอีกที
kaeng som กุ้งมะละกอครับ
kaeng som กุ้งมะละกอ
ครับผม
ไอ้ยะ
ใส่มะละกอใส่
สูตรนี้สูตรแกงใต้ปะครับ
ครับแกงใต้ครับคือเครื่องแกงใต้ครับ
มะละกอนี่ต้องเป็นแบบไหนครับกึ่ง
อ่าคือหามครับ
หำๆใช่ไหม
ครับมีออก
อ๋อ
ออกสีชมพูหน่อยหน่อย
ถ้าเราใช้ดิบอ่ะ
ดิบไม่ไม่อร่อย
ดิบไม่อร่อยเนาะ
เคี้ยวไม่ออก
เห็นมาออก
โอเค
ไม่ว่าน
ไม่หวานอ๋อไม่หวานเนาะ
ไม่ว่าน ไม่ว่าน
เออ ทำไปพูดใต้ไป อีสานก็มี จักเสียวแนวใดติ แต่น้ำแค่เนี้ย
ใส่เครื่องแกง
อืม ล้างครกเลยอ่ะ
ใส่หมดเลย หมดขวดเลยหมดขวดเลยไม่ลอยไม่ลอย
อืมใส่ไปอีก
ครับ
หมดขวดเลย
ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พอ เอาจุดไฟ ตั้งให้เดือดก่อน
โอ้ยตามถ่ายเหนื่อยเลยเนี่ย
เอาแล้ว
อันนี้สมุนไพรทางไหนฮะทางภาคใต้ไหม
ครับครับเปิดได้ครับผมชั้นหนึ่งชั้นยอดเยี่ยมเลยครับ ไปซอยก่อนซอย
อ๋อ
มาแล้ว คือมา อะไรอ่ะ
มุนไพร น้อยไปไหมเนี่ย
ฮะ
สมุนไพรเนี่ย
พอแล้วเดี๋ยว ข้ามบนบ่อ เอาเดี๋ยว
เอาเลยครับผมแหม มันจะ มันจัดคิวไม่ถูกเลยเนี่ยอยากทำก็ทำอ่ะ เอาเราต้มเราต้องต้มมะละกอก่อนใช่ไหม
ครับมันเปิดเปิดช้า
เอามันสุกมันเปื่อยช้าเอางั้นเถอะ
มันเปิดช้า
ต้มนานไหม
ต้มจนจนเละจนให้มัน
ไม่ ใช้เวลานานไหม
มันมันตัด กลับไปได้สิบ
จำไม่ได้อีก
ยี่สิบนาทีอ่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีนะครับโอเค
ครับ
ก็ดูจนมันเปื่อย
ครับเปื่อย นะ นะ
<laughs>
ไหน
นี่อะไรใส่ส้มควาย
ครับครับของขวาส้มแขก
ส้มควายหรือส้มแขก
ทางใต้ มะขามเรียกพี่
ทำไมอ่ะ
เปรี้ยวจะขอรู้เลยขอขอแลไม่เชื่อ
เกลือ
ครับเชื่อครับ
แล้วอะไรต่อ
น้ำตาลเดี๋ยวเพื่อที่หลังน้ำตาล
น้ำตาลทีหลัง
ครับ
นานไหม
ให้มันเอารสปรุง รสดีหน่อย
รสดี
ครับ
เกม ตัดไหม
เทสก่อน
ต้องเปื่อยประมาณไหนครับ
เปิด
แบบกดกดแล้วยุ่ยๆใช่
อ่า อีกอีก อีกอีก
ยังเหรอ
อีกอีกอีกสามนาที
สามอะไรนี่เพิ่ง เพิ่งได้ห้านาทีเองมั้งตั้งแต่ต้มอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ไม่ได้ ยังไม่เปื่อยดีมันมันมันเหนียว
ไม่ตั้งแต่ตอนที่ต้มเมื่อกี้อ่ะมันเพิ่งห้านาทีเองนะครับ
เอา ใส่น้ำตาลทรายหน่อยตัด
<laughs> เทไปในหม้อมันมันจะตวงทำไมเนี่ย
มันจะมันจะมันพวดเลย
อ๋อใช่ไหม
มันพวดแล้วมันมัน หวานหวานมัน kaeng som หวานมากเลย
อืม
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
พี่พี่ชา
อ๋อเห็นก็จะทำแจ่วฮ้อน
ฮะ
มีแจ่วฮ้อนด้วยนะวันนี้น่ะ
นี่นี่ ที่นู้นนะ
อืมเป็นไง ได้ไหม
อ่ะแซ่บเลย
ไม่ได้ก็ต้องบอกว่าได้
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
<laughs> เอาได้เลยทำไมต้องใส่น้ำตาลอ่ะ
ผมชูรสไม่ใส่ครับไม่ใส่ผมชูรสไม่กิน
อ๋อ ไม่ใส่ผงชูรสเมื่อกี้ใส่รสดีไปแล้วนะ
รสดีได้ ไม่เอา สวัสดีครับผม
ใครมา อืม มาแล้วฮะ แม่ครัวใหญ่ <laughs> แม่ครัว แม่ครัวใหญ่ ลุ่มน้ำ
นี่ใส่กุ้งแล้วนะ
ป่าสัก เจ้าฮ้อนเหรอ
ว่าอย่างนั้น
โอ้
ลองดูใส่กุ้งนะลูก นี่ ครับผมสวัสดีครับผม
ใส่กุ้ง เปื่อยแล้วใช่ไหมน้ำมะละกออ่ะ
ครับ เปิดแล้วครับ
ไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยเพิ่งสิบนาทีเองมั้ง
มันนั่นแหละ
ต้มประมาณสิบนาทีนะครับมะละกอนะพอดีถ้ายี่สิบมันจะจะไปยุ่ยไปแล้ว
ครับ
เมื่อกี้เราบอกเวลาผิดไปนิดนึง แกงใต้ ทำไมครับ
ครับแกงใต้ kaeng som ใต้ครับ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
kaeng som ใต้ครับ
ไม่ใช่ว่า เออไม่ใส่น้ำเยอะเพราะว่า
น้ำน้ำคุกกิ๊ก
ข้าวต้มมัดกินไหม
แกงใต้ต้องใส่น้ำขลุกขลิก
ครับ kaeng som ใต้คุกกิ๊ก
เพราะว่ายังไงมัน
มัน มันมันไม่ใสน้ำไม่ใส
อ๋อ
น้ำขุ่นขุ่น
มันมันเข้าเนื้อ
ครับ
เข้มข้นครับ
ครับผมเข้มจุน
มีดคมๆมีไหมมีดคมๆน่ะ
อื ม
ได้เลยครับ
สุก สุกแล้ว
ครับผม กุ้งเริ่มแข็งครับสุกมากกุ้งจะแข็ง
อ๋อถ้าสุกมากกุ้งจะแข็ง
ครับผม
เมื่อกี้ใส่กุ้งไปประมาณ ไม่ถึงสามนาที
ครับ
เพราะน้ำมันเดือดนะ
ครับ
โอเค เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
ครับผม
ไปขึ้นโต๊ะ
ลองทำอะไรดิ
เอามาว่าจะมาลองเครื่อง
ไปตองกับว่าจะมาถ่ายพวกเครื่องเครื่องนี่แหละแต่ เชฟเขาทำเร็วเหลือเกิน เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ่ายไม่ทัน <laughs> ทุกอย่างไปอยู่ในหม้อหมดแล้ว
อ่า ครับ จับเจแล้วของของรางวัลมาของ kaeng som กับใส่ต้มควายด้วยนะ
อืม
ลูกมันแค่น้ำนะ
แค่นก็แค่นะใส่ ครับ
มีจานพ่อ
thai แซ่บ จะมาเป็นอะไรบ้างก่อน
มือสั่นมือสั่น
โอ้ย ดูไป
หกหก
โอ้ยโอ้โหเพียบเลย
ทิชชู่ทิชชู่
ไม่เป็นไรหรอก
นี่ครีมเทียมก็ได้วะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
Something I can't forget. My heart.